คาถาพลิกชีวิต หลวงปู่ศิลา สิริจันโท เสริมชีวิตรุ่งเรือง ช่วยพลิกชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดี ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง ตั้งนะโมสามจบ NaMoTaSa ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ NaMoTaSa ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ NaMoTaSa ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ราหุ สุริยัง จันทัง ปมุจจสุ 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 โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง NaMoTaSa ด้วยนะครับ